เอาล่ะทุกคนครับผมอยู่กันในเกม Intrusion นะครับผม เกมนี้เนี่ยผมก็ไปเจอมันใน TikTok อีกแล้วนะครับ เกมนี้มันจะเป็นการว่าเราเป็นคนย้ายบ้านใช่ไหมในระหว่างย้ายบ้านเนี่ยมันจะมีตัวอะไรเข้ามาในบ้านประมาณนั้นปะหรือว่าแบบบ้านนั้นมีตัวอะไรอยู่นะครับ โดยที่เราย้ายเข้าไปโดยไม่รู้นะครับ อาจจะใช่ครับ ในเรื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ นะก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ เฮ้ยอะไรวะ ฟ้าร้องเหรอ ช่างมันเลย เฮ้ยลูฟี่โห เมื่อกี้ลูฟี่นี่หว่า spoil มาแล้วเนี่ยแค่หน้าปกก็เห็นแล้ว นี่คือหน้าตาแห่งความน่ากลัวกันเลย เหมือนเราจะลงลิฟต์มาครับผม ครับใช่ครับเหมือนเราจะลงลิฟต์มา วันพรุ่งนี้เป็นวันที่เราต้องย้ายของ มีบั๊กครับ โอเคฉันต้องเก็บของในตอนนี้โอ้ยมันเลยหน้าจอไปเลยอะ ลงลิฟต์มาให้บรรยากาศเหมือนอะไรนะหมู่หูประตูแบบนี้ ดอนี่หว่า ผีประตูพันห้อง ห้อง200อะ เรามาอยู่ชั้น2ใช่ไหมครับ แน่นอนว่ามันคนลิ้นชักได้นะครับ เลิกขึ้นทำไมประตูเปิดไม่ได้เลยเฮ้ย นั่นอะไรอะ เคาะทำไมวะ เขาบอกว่าให้เราหาห้องของเราอะ ชิบหายละ อ๋อนี่ไง6 วันก่อนปีใหม่ ปิดประตูห้องด้วยครับ วัตถุประสงค์เสร็จสมบูรณ์ ฉันว่าฉันต้องเก็บ อะไรอะหนังสือกับ เสื้อผ้าก่อนแล้วเมื่อกี้ โอเคครับ แพ็คนะครับ ก็มันเป็นย้ายออกใช่ไหม นี่คือทีวีเหรอ มันก็ <laughs> น่ากลัวชิบหาย โอเคครับ มี ห้องน้ำ Skibidi Toilet กดส้วมได้ด้วยครับแต่เปิดฝาส้วมไม่ได้ ทำไมเราตัวเตี้ยจังวะอ่างล้างหน้าแม่งอย่างสูงอะดูดิ โอ้โหโคตรเวอร์เลย ครับผม อะไร มันต้องเก็บตรงไหนห้องนี้อ่ะ อ๋อห้องนอนครับผม นี่เก็บหนังสือ แพ็ค โอเคครับ เอ้ย เอ้า เอ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าเห็นเท้าตัวเองด้วย <laughs> ตกใจหมดคิดว่าใครแม่งมายืนข้างหลังเล่นคนเดียว โหถ้าเป็นแบบนั้นหลอนเลยนะ น่ากลัวจ๊าดอะ แล้วไงต่อ ฮะ พลังงานดับเหรอแฮทอะ มึงแปลไทยมาให้กูเลยมา พลังมันหมดไป ไอห้องนั้นใช่ไหมครับ ไอห้องที่มัน แม่งมืด ไอห้องที่มัน เป็นประตูเหล็กปะ ที่ดีนะห้องเราอยู่ใกล้ๆอ่ะ ไม่ไกลมาก ฮัลโหล ประตูเหรอ เฮ้ยเหี้ย มีคนมาเหรอ อะไรวะ มืดก็มืด เดี๋ยวนะ นี่คือเราต้องรีเอ้ยเมื่อกี้อะไรวะ9เหรออ่ะอะไร คือเราต้องรีไอ้นี่เองเลยเหรอ ซ่อมไฟให้ทั้งหอพักคนเดียว กดตามสีครับไม่ยาก อันนี้179 179 4 9476 โอเค หันมาอีกที ใครอยู่ข้างหลังกูไม่เอานะ เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันสามารถกลับไปแพะ นั่นแหละครับ เก็บของในห้องครัวต่อเลย แต่เมื่อกี้มันมีเสียงตุ่ม มีตัวอะไรเข้าไปในห้องกูแล้วมั้งเนี่ย กูเปิดประตูทิ้งไว้ด้วยชิบหาย เอาดีครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ เราห้องอะไรนะ นี่ไง ทำไมบรรยากาศในห้องมันเปลี่ยนไปวะ หรือผมคิดเอง เก็บของครับ เก็บของ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น เฮ้ย เหี้ย กูตกใจหมด หล่นไปหมดแล้วครับตอนนี้ ไมโครเวฟ <laughs> ต้องแพ็คไมโครเวฟด้วย โอเค เรียบร้อย ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยอ่ะ ขอนอนก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง มีสองเตียงอ่ะ นอนเตียงไหน ได้เตียงนี้ นอนนอน ครับ ฝันดีครับ อันนี้คือวันรุ่งขึ้นแล้วเหรอใช่ไหม แล้วทำไมเลือดกูเหลือแค่นั้นน่ะ ทำไมเลือดกูลดอ่ะ ของขวัญ อันนี้คือวันรุ่งขึ้นแล้วใช่ไหมครับย้ายบ้านแล้วใช่ไหม intrusion แปลว่าอะไรอ่ะผู้บุกรุกเหรอ วันใหม่แล้วครับ ไม่ intruder เปล่าผู้บุกรุก intrusion นี่แปลว่าอะไร ผู้แฝงตัว มัวแล้ว5 ชั่วโมงต่อมา ย้ายแล้วครับโอเคโอ้โห บ้านโคตรหรูอ่ะ Look like a moving company เหมือนว่าบริษัทเคลื่อนย้ายของส่วนใหญ่ อ๋อแบบ ฉันควรที่จะเริ่มวางส่วนฉันควรที่จะเริ่มเก็บของพวกนี้ให้หมดก่อนมันมืด เฮ้ย ผมแบกได้อันเดียวอะ แต่ว่าบ้านแม่งโคตรสวยอะไม่เป็นไรครับแถวนี้เพื่อนบ้าน ทำไมดูเหมือนว่า ทั้งหมดนี้กูอยู่คนเดียวนะ <laughs> แบบ บ้านเป็นบ้านแบบตั้งหลายหลังอะ สุดท้ายอยู่คนเดียว ย้ายของเข้าไปในบ้านวางตรงนี้อะ เกมนี้กระโดดไม่ได้นะ แต่เขาบอกว่าบริษัทช่วยย้ายของเข้าไปนิดนึงแล้ว บริษัทนี้มันดีจริงๆเลย แป๊บนึงครับ เข้าทางนี้ง่ายกว่าไหม ไม่รู้มันไม่ต่างอะไรกันหรอกผมแค่อยากสำรวจแต่ว่า ตอนผมย้ายผมไม่เห็นจักรยานคันนี้นะ ตอนผมเก็บของอะ มาไง โอเคครับผมย้ายเข้าครบแล้วย้ายกล่องไปในร่ม ฉันหมดแรงแล้วหลังจากขับรถมาทั้งหมดมาทั้งวันน่ะฉันอยากจะพักผ่อนสักหน่อย แล้วเขาไม่ขี่ออกไปเหรอ แต่คุณรู้ไหมครับผมว่าบ้านใหญ่ยิ่งน่ากลัว อ๋ออันนี้น่าจะไม่ใช่ยุคสมัยใหม่แล้วแหละนะ ปิดโรงนี่ได้ปะ เดี๋ยวมีใครมาขโมยของในบ้านทำไงเนี่ย ช่างมันเถอะไป ห้องนอนอยู่ไหนเพิ่งย้ายมา ชิบหอยแล้วบ้านแม่งจะกว้างเพื่อแล้วกูจะหนีผียังไง เดี๋ยวกูก็หลงทางกันพอดีเลย ผมขอสำรวจบ้าน นี่บ้านตัวเองจริงไหมเนี่ยเปิดประตูยังเปิดไม่ได้เลย อันนี้คือห้องวางของเฉยๆครับ อันนี้ก็เป็นห้องโล่งๆโอเค ห้องนอนอยู่ชั้น2นะครับ ไป แล้วห้องไหนเลยที่นี่ ไม่ใครเขียนอะไรอะ ผมสำรวจกันครับผม ปิดไหมปิดไป ห้องนี้แหละแน่นอน โอเคไม่ใช่ ห้องนอนแม่งจะอยู่ลึกอะไรนักหนา ถ้าคุณเจอผีคุณจะทำยังไง โอ้โห อุ้ยสุดยอดจัดอะ ผมนึกว่าคฤหาสน์หรือว่าคฤหาสน์ไป นอนแล้วกันถือว่ายังเห็นข้างล่างได้นะครับ ถือว่ายังดีอ่ะนอน นอนอีกแล้วเริ่มวันใหม่ก็นอนอย่างเดียวเลย เฮ้ยมึงหลับตาลงไปดิเออนั่นแหละ เสียงหัวใจเต้น ในฝันนี่หว่าชิบหอย ถ้าเป็นในฝันผมไม่กลัวหรอก ไปที่ลิฟต์ แล้วเขาบอกให้เราไป เขาบอกให้เราวิ่งอ่ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านซับข้างล่างเลย แต่เขาบอกให้เราวิ่งผมก็วิ่งก่อนเลย ก็กูมาที่ลิฟต์แล้วเนี่ย เออ อะไรวะ อะไรวะ ไม่เคย เพลงนี้พี่ชิวครับ ยังไม่ตื่นจากฝันอีกเหรอ ทำไมผมเดินไม่ได้เออ ชิบหาย ลิฟต์ตก ลิฟต์ตกไม่พอลิฟต์กลายเป็นเลโก้เลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เจ็บขาเหรอ แน่เลยเดินแบบนี้ แล้ว quest คืออะไร อุ๊ยชิบหายมันมีให้ซ่อน แล้วด้วยความเร็วแค่นี้กูจะซ่อนยังไง ทุกโต๊ะซ่อนได้โอเค มึงใครอ่ะ ซ่อน เลือดของเราเริ่มเย็นคืออะไร เลือดของเราเริ่มเย็น กระดูกสันหลังของคุณ อ่ะ คุณตายเพื่อ ฟังให้ดี หยุดเมื่อหายใจเข้าไว้และซ่อนในโต๊ะ ตายแล้วตายเลยด้วย ถูกฆ่าเลย Wanderer โอเคครับ โอเคครับ ผมเจอ trick ในการเล่นกับ Wanderer แล้ว แล้วเพื่อนเราก็จะหายไป แล้วค่อยไปเจอกันอีกที ในโลกความจริงนะเพื่อน ถ้ามันขึ้นว่ากระดูกสันหลังเนี่ย เราต้องแอบใช่ไหม แต่มันขึ้นว่าเลือดของคุณกำลังเย็น เราต้องยืนนิ่งๆป่ะ นะครับ น่าใช่ มา นี่ไง กระดูกสันหลังแอบ โอ้ my god เราจนกว่าพื้นจะหยุดสั่นปะ ทำไมกล้องมันเอียงวะ กระดูกสันหลังให้หยุด เลือด เอ้ย เลือดเย็นนะให้หยุด ไม่มา แล้วพี่จะคลานมาอะไรนักหนาเหรอ โอ้โห จะ play safe ให้ได้มากที่สุด หวังว่าเราจะได้ไปเจอเพื่อนนะ เอาจริง เฮ้ย เนี่ยเลือดเย็นให้หยุด หยุดจนกว่ามันจะหายไปอะ หายไปแล้ว อุ้ย โอ้โห พี่ยืนหันหลังให้ผมด้วย เราต้องเดินอีกไกลแค่ไหนวะ ทำไมฝันมันช่างยาวนานซะเหลือเกิน รอดไงอะ เอ้ย ที่ผมไม่เลือกเดินกลับนะเมื่อกี้ คุณยังไม่ได้รู้สึกเป็นอิสระ คุณยังคงเป็นนักโทษอยู่ การเดินทางของคุณเพิ่มจะเริ่มขึ้น มาทำสิ่งอัศจรรย์ไปด้วยกัน Intrusion Chapter อันนี้คือจบ Chapter 1 แล้วล่ะถามจริงเหอะ กูตายทั้ง3รอบ เพื่อที่จะมา <laughs> แค่เนี้ย นี่แค่นี้จริงๆ โอเค ใครที่ชอบไม่ลืมกดไลค์กดแชร์ แต่ไม่ต้องแชร์ก็ได้เพราะคนส่วนใหญ่จะไม่แชร์ใช่ไหมผม แล้วก็กดติดตามผมก้ามถึง2,000 ซับด้วยกันนะผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม